สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mormui Tarot คลิปนี้จะเป็นคลิปการทายดวงความรักของชาวราศีตุลประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ พบแต่ความสุขความสำเร็จ ความสมปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆ ต้อนรับปีใหม่นี้กันด้วยเนาะนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทายดวงความรักของท่านที่อยู่ในทุกๆสถานะเลยนะ เดี๋ยวก็ให้มาฟังกันละกันนะคะ ว่าความรักของชาวราศีตุลนะคะ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการทายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดังนั้นอาจจะแม่นยำหรือไม่แม่นยำก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ชาวราศีตุลได้รับประโยชน์สูงสุดจากการอ่านไพ่ของหมอมุ้ยค่ะ หมอมุ้ยจะเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้กับชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีตุลนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะนะคะ อ่ะใบแรกนะคะ ชาวราศีตุล เดวิล ขนยาวไปหน่อย สิบไม้ Judgment สี่ดาบ ห้าดาบ เจ็ดถ้วย ห้าเหรียญ สองไม้ The Empress หกไม้ สองถ้วย เด็กเหรียญค่ะ เดี๋ยวหมอมุ้ยขอดูกล้องนิดนึงนะ โอเคได้อยู่เนาะ จะมีแสงอะไรมืดๆไหมอะแลแบบว่า เพราะว่าอันนี้มาอัดอีกห้องนึงนะคะ ใช้บรรยากาศในเรื่องของการใช้เทียน เนาะก็แสงก็อาจจะ อืม โอเค ได้ละ ไม่เป็นไรนะคะ ฟังในเรื่องของคำทำนายกันเลยนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึก มันไม่ได้ดั่งใจ หรือมันเป็นความรู้สึกที่จุกอกที่ล้นค่อนข้างที่จะเยอะ หลายๆท่านนะ มีคนที่คุณเนี่ยแอบรักแอบชอบอยู่ในใจนะคะ แต่สถานการณ์คุณและเขาทั้งสองเนี่ยไม่สามารถไปต่อกันได้ อาจจะมาจากหนึ่งเลย เรื่องคนรอบข้างคนรอบตัวคนในครอบครัวของคุณและเขาคนนั้นนะคะ ที่ไม่สามารถจูนกันติดหรือปัญหา ความไม่เข้าใจการชอบใช้อารมณ์ของกันและกันเนาะ ช่วงนี้เลยก็อาจจะเป็นสถานการณ์หรือความไม่สบายใจนะคะของคุณและเขาคนนั้นเกิดขึ้นนะ ชาวราศีตุลนะ น้องเหมียวอย่ามายุ่งลูก อ่างเปาไม่เอาลูก ขอขอขออภัยค่ะนะ อ่า นะ แล้วก็ช่วงนี้เลยนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ถ้ามีคนคุยหรือมีคนที่คุณคิดที่กำลังจะไปต่อด้วยเนี่ยบอกเลยว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่ง่ายนะคะ สถานการณ์ไม่ง่ายเลยนะคะ จะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ เข้ามาทำให้คุณต้องหยุดชะงัก หยุดพักในเรื่องของการพูดคุยกันไปก่อนนะคะ มันจะมีปัญหาจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น หรือคุณอาจจะได้รับข่าวมาว่าเขาคนนี้ที่คุณกำลังพูดคุยอยู่เนี่ยนะ มีการเฮ้ยแอบ คุยกับคนอื่นร่วมด้วยในลักษณะของการที่กำลังมองคุณเนี่ยเป็นตัวเลือกของเขาหรือเปล่านะ คุณก็เลยคิดที่อยากที่จะหยุดนะคะ เพราะรู้สึกว่าถ้าได้คุยต่อหรือมีความสัมพันธ์กันต่อไปนะ มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ยิ่งคุยก็ยิ่งอยู่ที่เดิม หรือยิ่งคุยแล้วก็จะมีแต่ความทุกข์ความเครียดนะคะ แล้วก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของภาวะการหึงหวงเข้ามาค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ เพราะว่าคุณคิดว่าเฮ้ยคุณค่อนข้างที่จะทุ่มเทกับความรู้สึกครั้งนี้ ถึงแม้จะเป็นการที่เพิ่งเริ่มคุย หรือจะเป็นในลักษณะของการที่เพิ่งรู้จักกันก็ตามนะคะ แต่เหมือนกับว่าใจคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะถลำลึกและสิ่งที่คุณทำได้ในตอนนี้ก็คือในเรื่องของการพักจิตพักใจ พักความรู้สึกเนาะ ต่อให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต่อให้แสดงออกนะคะ หรือต่อให้ไปหยุดยื้อ ฉุดกระชากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะได้ใจเขามาครอบครองเป็นของเราเพียงคนเดียว ดังนั้นนิ่งไว้ดีที่สุด ถนอมตัวถนอมใจของเราไว้นะคะ จะดีที่สุดเนาะ ช่วงนี้นะคะ คนมีคู่ให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการคิดมาก คิดกังวล คิดไม่ตกนะคะ รวมถึงในเรื่องของการหึงหวงคนรักด้วยนะคะ คนรักของใครนะช่วงนี้คุณมีความกังวลนะคะกังวลกลัวว่าคนรักของคุณเนี่ยจะไปแอบคุยกับคนอื่นหรือเปล่าเพราะว่าพฤติกรรมนะคะที่คุณและเขาเนี่ยอยู่ใกล้กันอยู่ด้วยกันเนี่ยเหมือนกับคนรักของคุณเนี่ยมองข้ามความสำคัญของคุณไปทั้งๆที่อยู่บ้านเดียวกันนั่งอยู่ใกล้กันแต่เขากลับไปให้ความสนใจสิ่งอื่นนะคะสิ่งนอกบ้านสิ่งรอบตัวหรือสนใจเกี่ยวกับโทรศัพท์ของเขามากกว่าที่จะแบบเฮ้ยมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของคุณนะคะบางทีบางครั้งก็ค่อนข้างที่จะเย็นชากับคุณมากจนเกินไปนะรวมไปถึงนะสำหรับใครที่กำลังที่จะมีน้องนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นภาวะเกี่ยวกับการคิดมากการนอยค่อนข้างที่จะเยอะนะจนทำให้คุณแบบว่ารู้สึกจิตตกเข้ามาเลยทีเดียวช่วงนี้จริงๆแล้วนะคะพยายามอย่าคิดมากทุกสิ่งทุกอย่างทุกปัญหาเนี่ยบอกเลยว่ามีทางออกอย่างน้อยนะคะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนรักของคุณเนี่ยไม่ค่อยที่จะพูดคุยกับเรา เราก็เลือกที่จะเป็นฝ่ายทักทายหรือพูดคุยกับเขา แสดงพฤติกรรมเกี่ยวกับความห่วงใยกับเขาก่อน เออ อันนี้ก็ถือว่าทำได้ไม่ได้มีข้อเสียหรืออะไรนะคะ คนรักกันไม่จำเป็นต้องให้รอให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาง้อก่อนนะคะ ถ้าเรารักเขานะคะทำอะไรก็ได้นะที่ไม่ต้องมีข้อแม้เข้ามา อืม เอาแบบนี้จะดีกว่าเนาะในเรื่องของคำแนะนำแต่ก็มีอีกหลายๆท่านหลายๆคู่นะคะที่มีความไม่สบายใจเนาะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเอ่อเพื่อนสนิทหรือกลุ่มญาติของคนรักของคุณนะคุณรู้สึกว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างอิทธิพลนะคะหรือมาเจ้ากี้เจ้าการกับความรักหรือครอบครัวของคุณมากจนเกินไปจนบางทีบางครั้งเนี่ยคุณไม่อยากที่จะเปิดประตูรับใครหรือไม่อยากที่จะวุ่นวายข้องแวะกับใครแต่ในหลักของความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้บางทีบางครั้งคุณพูดให้กับคนรักของคุณฟังนะคะแต่เหมือนกับเขาก็บอกว่าเฮ้ยคุณคิดมากนะคะคิดมากเกินไปหรือเปล่าจริงๆเราไม่มีอะไรหรอกทุกคนที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตครอบครัวเราเนี่ยเขาเหล่านั้นเนี่ยเขาเป็นห่วงเรานะอะไรแบบนี้นะคะคนรักของคุณก็พยายามเนาะที่จะพูดให้กำลังใจคุณอีกอย่างหนึ่งนะคะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกคิดมากน้อยใจวิตกกังวลเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องห่างกับคนรักในไม่ช้านี้นะคะคนรักของคุณนะคะมีเกณฑ์มีแพลนที่จะเดินทางนะคะบางคนเดินทางไปเพื่อภาระหน้าที่เดินทางไปเพื่อต้องแยกกันกระทันหันเนาะก็อาจจะเป็นอะไรที่เฮ้ย เสียอกเสียใจหรือไม่อยากให้ไปนะคะ อย่างน้อยในเรื่องของการจากกันครั้งนี้ไพ่ขึ้นมาก็อย่างน้อยก็คือ เจ็ดถึงเก้า เดือนเหมือนกัน บางรายนะคะ อาจจะต้องไปเรียนต่อไปต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ถ้าใครทำงานก็อาจจะต้องไปทำงานที่อื่นนั่นเอง แต่ถามว่าความรักของคุณและเขาเนี่ยนะคะ ยังมีความมั่นคงต่อกันอยู่ ขอเพียงแค่คุณอย่าคิดมากก็แค่นั้นเองเนาะนะคะ ให้รักษาในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะ ขอให้คุณเชื่อใจเขา เขาเชื่อใจคุณ มีเวลาก็ทักทายพูดคุยกัน เอาแบบประมาณนี้นะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เฮ้ยเป็นกิ๊กเป็นกั๊กหรือว่าไม่มีอะไรที่ชัดเจนในเรื่องของสถานะช่วงนี้ทำไมมันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกเอ้ยฉันก็แฮปปี้นะกับจุดจุดนี้นะคะ ฉันพอใจที่อยู่ตรงนี้และเขาคนนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยให้ความสนใจมีความเข้าใจหรือคุณทั้งสองเนี่ยคุยกันแบบเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น เพราะว่าคุณให้สถานะหรือให้คำนิยามกันว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็เลยยังไม่ให้ความสำคัญกับ ความชัดเจนหรือสถานะขอแค่วันนี้ให้เรามีความสุขกันทั้งสองก็แค่นั้นเองนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ ตัวคุณก็พอใจที่ไม่ต้องเปิดเผยให้ใครรับรู้ เพราะคุณก็ ชอบที่จะอยู่ในมุมของความสุขของตัวเองด้วยนะคะ ส่วนเขาคนนั้นนะคะก็ ยอมนะคะ ยินยอมพร้อมใจกับสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เรียกง่ายๆว่ามีความสุขโดยที่ไม่ต้องพูดบอกผ่านหรือบอกขาย เพราะเหมือนกับว่าคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะบอกคนใกล้ตัวบอกครอบครัวหรือบอกกลุ่มญาติอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนเขาคนนั้นก็เออแล้วแต่แล้วแต่เธอเลยนะ แล้วแต่ที่รักเลยว่าจะอะไรยังไงนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ไม่กดดันกันนะคะ คบกันแบบไปแบบเรื่อยๆ ใช้หลักของความเข้าใจเป็นหลักก็แค่นั้นเองนะคะ สำหรับท่านที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แต่ไพ่ก็ขึ้นว่า มันยังไม่ได้การันตีในเรื่องของการที่จะได้แต่งงาน การที่จะได้เป็นคู่ชีวิตกันในอนาคตเนาะ หนทางนะคะของคุณและเขาคนนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะเดินกันอีกยาวไกลนะคะ ยังไม่ใช่ บทสรุปของความรักว่าเฮ้ยการที่คุณเข้าใจกันนะคะ พอใจจุดนี้จะเป็นตัวการันตีให้ความรักของคุณมั่นคงยืนยาวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะมีขึ้นอยู่กับสถานการณ์ระยะเวลาเข้ามาเป็นตัวช่วยในการตัดสินครั้งนี้ด้วยค่ะ ช่วงนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ บางคนเนี่ยมีคู่อยู่แล้ว แต่ให้ระมัดระวังใจของเรานิดนึงเนาะที่จะมีการเผลอไผลนะคะ แอบมอง แอบชอบ แอบถูกตาต้องใจใครคนหนึ่งนะคะ ทั้งๆที่คุณรู้ว่ามันไม่ถูกต้องแหละ อย่างน้อยนะคะ สิ่งที่คุณทำได้นะ ก็ขอแค่ให้ได้แอบมองแอบดูแอบส่องนะคะ หรือเข้าไปดูอ่า ไอ จี นะคะ เข้าไปดู Instagram ของเขา เข้าไปส่อง Facebook ไปส่อง TikTok เขาซิว่าเฮ้ย แล้วเขาคนนั้นนะคะ เขาใช้ชีวิตอะไรยังไง เรารู้ว่ามันไม่ถูก แต่บางทีบางครั้งเราก็ เออ มัน มันอยากดูอ่ะ มันชอบอ่ะ มันหักห้ามใจไม่ได้ เนาะ ก็อาจจะเป็นจุด จุดเสียจุดหนึ่งนะคะ ของชาวราศีตุลนะคะ เดือนนี้ที่คุณอาจจะมีอารมณ์และความรู้สึกแบบนี้เข้ามาในความรู้สึกเข้ามาในสถานการณ์ความรักนะคะ เรียกว่าแอบมอง แอบชอบ แอบรัก แต่ก็ไม่สามารถที่จะ แสดงออก หรือไม่สามารถที่จะแบบเฮ้ยให้เขาคนนั้นเนี่ยมาแอบมองมาชอบคุณได้ เพราะ คนคนนั้นนะ ถามว่าถ้าเขามีโอกาสนะคะ ได้รับรู้ว่าคุณชอบเขาเนี่ยนะคะ เขาก็ไม่ได้ยินดียินร้าย หรือเขาก็ไม่ได้มาเล่นกับคุณนะ เพราะว่าบอกเลยว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะมีจุดยืนของเขานะคะ เขาก็ไม่คิดที่จะยุ่งกับคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นก็อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ช่วงระยะเวลาเล็กน้อยเหมือนกันที่เป็นการสร้างความสุขโดยทางความคิดแต่ไม่ได้มีพฤติกรรมหรือการกระทำที่ไปเบียดเบียนหรือทำให้ใครรู้สึกแย่ อย่างนี้ก็ถือว่า อ่ะ นิดนึงได้นิดนึงนะ ไม่เป็นไรนะคะ เอาแบบนี้เนาะ ใครที่รอคอยบุตรมานานช่วงนี้นะคะ วิธีการแก้เคสเสริมดวงนะ เขาบอกว่าต้องพยายามนะคะ เช็ค เช็คเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เช็คเกี่ยวกับมดลูกเกี่ยวกับรังไข่ให้ดีเหมือนมันมีภาวะผิดปกตินิดหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับความสมบูรณ์ ความสมดุลนะคะ ลองปรึกษาแพทย์ หรือถ้าปรึกษาแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ ให้แนะนำว่าลองเปลี่ยนที่รักษาหรือลองเปลี่ยนที่ตรวจดูนะคะ เผื่อจะมีโอกาสทำให้คุณสามารถได้มีบุตรได้มีลูกสมดั่งใจปรารถนานะคะ แต่ นับจากนี้นะสำหรับท่านที่ยังอายุไม่มากไพ่ขึ้นมานะนับจากนี้ไม่เกินสองปีนะคะ ถ้าคุณมีการปรึกษานะคะ ผู้มีความรู้แพทย์นะคะ ผู้มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการมีบุตรนับจากนี้ไม่เกินสองปี คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเร็ววัน ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการเผลอไผลนะคะ อาจจะมีใจเขวอะไรบ้างเนาะนะคะ แต่ก็ขอให้เป็นแค่ชั่วพังชั่วครั้งชั่วคราวชั่วระยะเวลา เดียวเท่านั้นก็พอนะคะเนาะมันอาจจะมีบ้างแหละนะคะเนาะอาจจะมีแวบๆบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็เป็นกำลังใจขอให้คุณยึดมั่นถือมั่นในหลักของความถูกต้องนะคะแล้วก็ไม่ผิดศีลธรรมนั่นเองนะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลนะคะมีความสุขมากๆนะคะต้อนรับต้นปีของปีใหม่นี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะฝากกดติดตามช่อง Mormui Tarot แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ